นะโม สัมมา สัมพุทธานัง ปรมัตถทัสสีนัง ศีลาธิคุณะ ปารามิปัตตานัง ขอนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลาย ผู้เห็นอัตถะอันยอดเยี่ยม ผู้บรรลุถึงคุณ ปารมี มีศีลเป็นต้น ขออาราธนาครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้หวังประโยชน์เกื้อกูล พรหมจักรวาล ปกป้อง ผองภัย บ้านเรือนมีสุข สำเร็จทุกอย่าง เจริญพร ท่านสาธุชนทั้งหลาย รายการ ธรรมะยาใจ มาพบกับท่านสาธุชนทั้งหลายทาง สถานีวิทยุ พลม2คลื่นความถี่963 กิโลเฮิรตซ์ ในช่วงเวลาประมาณ 9 นาฬิกา ถึง 9 นาฬิกา 30 นาที ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ญาติโยม วันนี้ก็ เป็นวันที่ 8 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2560 นะก็ เป็นวันพุธญาติโยม ตามที่ ได้ฟัง ผู้ใหญ่นะได้บอกมา วันนี้ถือว่า เป็นวัน สิทธิมงคลนะ ก็เป็นวัน ที่ดี วันหนึ่ง หลังจากที่ วันที่ 5 กุมภาพันธ์พุทธศักราช 2560 นะซึ่งเป็นวันขึ้น 9 ค่ำ เดือน 3 ปีวอกที่ผ่านมา เราก็ได้ ร่วมกัน ทำบุญใหญ่ ก็คือการ ชำระหนี้พระพุทธเจ้า ชำระหนี้พระพุทธศาสนา แล้วก็ชำระหนี้แผ่นดินกัน ก็ให้ ญาติโยมทุกคน ที่ได้ร่วมบุญกัน ในวันนั้นก็ดี ที่ได้ร่วมบุญร่วมกุศลมา โดยทางใดทางหนึ่งก็ดี หรือ ญาติโยมที่ฟัง รายการธรรมะอยู่ในขณะนี้ก็ดี ขอให้ นึกถึง ใบหน้า ของบิดามารดาของแต่ละท่าน แล้วก็แผ่ บุญกุศล ที่เกิดขึ้น เมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์พุทธศักราช 2560 ให้กับ บิดามารดา บรรพบุรุษบรรพชน นะซึ่ง เท่าที่ ได้กล่าวเมื่อวานนี้ ก็มีคำที่สำคัญก็คือ ขอให้ ทุกๆท่าน จงเสวยบุญ เสวยผลบุญ ที่ กำลังได้รับอยู่ในปัจจุบันนี้ ขอให้ พ้นจาก อัตภาพที่เป็นทุกข์ เสวย ผล บุญเป็นความสุข ที่ มีทุกข์ก็ ขอให้ความทุกข์หมดสิ้นไป ที่มีภัยมีความกลัว ก็ขอให้ ภัยความกลัวต่างๆหมดสิ้นไป พินาศไป ที่มีโรคภัยไข้เจ็บ ก็ขอให้โรคภัยไข้เจ็บนั้น หายไป เรียกว่าเป็นการเสวย ผลบุญที่ได้กระทำ ซึ่ง ตอนนี้ ก็นับว่า บุญกุศล ที่เราพยายามทำกันมา ตั้งแต่ กำเนิดเกิดมี พญาอสินทราหู ขึ้นมา แล้วก็มี พระพุทธเจ้า28พระองค์ มีรอยพุทธบาทพุทธเจ้า28พระองค์ เรียกว่าเรา กระทำบุญ อย่างไม่ ย่อท้อ ส่วนอาตมาภาพเองก็เป็นสะพาน ซึ่ง โยกเยกบ้าง ไม่มั่นคงบ้างในบางครั้ง เพราะต้องแบกรับภาระ ที่ เรียกว่า ต้องเจอ หลายๆเรื่อง เจอ นะ ทั้งลม ทั้งไฟ นะ เจอทุกๆอย่าง ตอนนี้ ก็อยู่ในช่วงเวลา เสวยผลบุญ ก็ขอให้ทุกคน ที่ร่วมบุญร่วมกุศลมา ให้อนุโมทนาบุญ นึกถึงใบหน้าของบิดามารดา ก็สงสัยอยู่เหมือนกันญาติโยมเมื่อคืนเนี่ย ที่จริงอาตมาภาพเองก็บันทึก เสียง น่าจะได้ประมาณ ชั่วโมง 17-18 นาที แต่ปรากฏว่าได้เพียงแค่54 นาที แล้วก็อยู่จนนะฟังดูก็จบนะเอ๊ะแต่ทำไม เวลามันหายไป ประมาณ10นะ เกือบ20 นาทีนะ อาจจะ20 กว่านาทีนะหายไปเลย นะไม่ใช่รายการหายไปนะแต่ว่าที่บันทึกไว้มันหายไป เหลือแค่54เอ๊ะแปลก เพราะเมื่อคืนก็ จะว่าเรา บรรยายธรรมไม่ครบเวลา ก็ไม่ได้นะเพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็ประมาณเที่ยงคืน นะประมาณ 1 นาฬิกานะ ไปจนถึงเวลาประมาณ เที่ยงคืนนะ 1:17 น. 2:17 น.นะ แล้วจึงตัดไปให้สปอร์ต แต่พอบันทึกมากลับปรากฏว่าเพียงแค่54 นาที ก็แปลกใจในนั่งแปลกใจอยู่ นะแต่ว่า ตอนนี้ ก็อยู่ในช่วง ที่เรียกว่า เสวยผลบุญที่ได้ทำ เพราะ ความสำเร็จ เกิดขึ้นมา โดย การที่เรา ได้ พระบรมปฐมศาสดา ไตรภูมิโลกนาถมหามงคลบพิตร เราได้ หลวงปู่เทพโลกอุดร แล้วเราก็ได้ พระบรมรูป ในหลวงรัชกาลที่ 9 รวมทั้งได้ พระ ศิวลีเถระ แล้วก็ได้พระ สังกัจจยนะเถระ มา ไว้ เป็น นิมิตนะเป็นสัญลักษณ์ รวมทั้ง ลูกนิมิตนะ ที่ร่วมในพิธี ซึ่ง ตอนวันนั้นเนี่ยยังหล่อไม่เสร็จ ช่างหล่อให้แล้วนะได้ ประมาณ 60-70% แล้วนะยังไม่เสร็จ นะก็คงจะหล่อเสร็จแล้วล่ะตอนนี้สำหรับลูกนิมิตนะเดี๋ยวก็จะนำมา ทั้ง9ลูก ก็เป็นช่วง นะที่ ดีมากนะเพราะได้ พลังของ พระบรมปฐมศาสดาไตรภูมิโลกนาถ พลังของหลวงปู่เทพโลกอุดร ล้วนแล้วแต่สำคัญนะแล้วก็เนี่ยสำคัญอีก องค์หนึ่งนะสำคัญมากก็คือ พระโพธิสัตว์ที่เพิ่งสวรรคตไปก็คือ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช แล้วก็ พระศิวลีเถระ พระสังกัจจนะเถระ ญาติโยมท่านนะบางท่านอาจจะสงสัยเอ๊ะ จะมีที่ประทับของท่านนะของ พระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่9ตรงไหนอย่างไร อาตมาบอกญาติโยมเลยว่า สมพระเกียรติของพระองค์ ไม่อาย ใครหรอกญาติโยมเพราะว่าพระองค์ต้องประทับอยู่ที่ เรือสุพรรณหงส์ มองดูแล้ว สถานที่เหมาะสมที่สุดแล้ว มีมหาเศวตฉัตรอยู่ข้างบนถึง14มีพระพุทธรูป มีพุทธเจ้า28พระองค์ มีเสาจักรวาล มีพร้อมทุกอย่างณสถานที่ตรงนี้ เรียกว่า สมบูรณ์ที่สุดเลยไม่อายใคร อาตมาพูดได้เต็มปากว่าไม่อายใคร เพราะว่า ผู้ใหญ่ ท่านมาดูสถานที่แล้ว ท่านกำหนดสถานที่แล้วว่าสถานที่ตรงนี้ เป็นที่ประทับ ของ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในหลวงรัชกาลที่9ของชาวไทยซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์ องค์หนึ่ง ซึ่ง ไม่ใช่ว่า เรา จะ ได้ พระองค์ท่านมา โดย ไม่เหมาะสมนะญาติโยมคือเหมาะสมที่สุดเลยมองดูยังไง มาดูพิจารณาดูโอ้โห ที่ประทับของพระองค์ สง่างาม ดูแล้ว ไม่อาย ใครหรอก อาตมาก็จะ ตั้งใจ ทำให้ดีที่สุด ทำให้ดีที่สุดเลยญาติโยมเพราะว่า เป็น พระมหากรุณาของ พระบรมปฐมศาสดาไตรภูมิโลกนาถมหามงคลบพิตรที่มอบให้ ทั้ง หลวงปู่เทพโลกอุดร มอบให้ทั้งพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่9และมอบทุกสิ่งทุกอย่างให้ นะญาติโยมที่ฟังรายการ ที่ประสงค์จะทำบุญ กับพระศิวลี ซึ่งเลิศโดยลาภ พระมหาสังกัจจายนะ ซึ่งสง่างาม แต่ท่านก็ละ สละความสง่างามโดยอธิษฐานตนให้มี รูปร่างอ้วนล่ำ เพราะว่า กลัวคนจะทัก ว่าเป็นพระพุทธเจ้า ท่านมีความสำเร็จ นะ เรียกว่างดงามถือถุงทรัพย์ ทั้งสองถุงนะ องค์ขนาด30 นิ้ว นะ เรียกว่า สมบูรณ์พูนสุขเลยญาติโยมนะฉะนั้นทั้งสององค์เนี่ย นะ ญาติโยมสามารถเป็นเจ้าภาพร่วมกันได้หรือไม่เป็นเจ้าภาพเฉพาะองค์เลยนะองค์หนึ่งก็ 35,000 บาท นี่เปิดโอกาสให้ญาติโยมได้ กระทำ นะเกี่ยวกับ พระศิวลีเถระ แล้วก็พระ มหาสังกัจจยนะเถระ ซึ่งท่านเป็นผู้ ชำนาญ ในพระพุทธพจน์นะ พระมหาสังกัจจยนะเถระนี่ท่าน แต่งคัมภีร์เนติปกรณ์ นะที่อาตมาเคยบรรยายแล้วก็ตั้งชื่อรายการว่า รายการธรรมประภากรนะตอนนั้นนะ นั่นแหละเนติปกรณ์แล้วก็ เปตโก นะเปตโกประเทศอ้างถึงพระไตรปิฎกเนี่ยท่านองค์นี้นะเรียกว่าพระมหา กัจจยนะเถระ ญาติโยมที่ฟังรายการนะประสงค์ที่จะร่วมทำบุญบำรุงรายการธรรมะที่กำลังออกอากาศ ร่วมทำบุญในการสร้างบันไดสำหรับขึ้นไหว้พุทธเจ้า28พระองค์อันใหม่อยู่ด้านหน้าท่านท้าววิรัมพนาศูนย์หรือพระพิทักษ์ธรรม ร่วมทำบุญในการสร้างเรือสุพรรณหงส์นะเรือสำเภาแก้วสำเภาทองนะเป็นเรือสุพรรณหงส์รับดวงวิญญาณของบูรพกษัตริย์ของชาวไทยทุกพระองค์ พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชบริพารประสบนิกรในทุกๆราชวงศ์ญาติโยมไปนมัสการกราบไหว้ พระจุลามณีพระศรีอริยเมตไตร ที่สำคัญเรือสุพรรณหงส์นี้จะเป็นที่ประทับของ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในหลวงรัชกาลที่9ของเรานี่แหละ นะเป็นมรดก แสดงความที่พระองค์ ทรงผ้าพระกฐินทางชลมาศ นะนั่นแหละ ตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาของญาติโยมนะโดยติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ 02 912 0369 02 912 0369 02 912 1971 02 912 1971 ทางไปรษณีย์พระมหากรีธาวชิรยาโน วัดเลียบราชบำรุงบางซื่อกรุงเทพ 10800 พระมหากรีธาวชิรยาโนวัดเลียบราชบำรุงบางซื่อกรุงเทพ 10800 ทางธนาคารเป็นธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่าง หมายเลขบัญชี 194 063 6374 ธนาคารกรุงเทพสาขาวงสว่างหมายเลขบัญชี 194 063 6374 ญาติโยม ทุกๆวันพุธนะเวลา 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มวันเสาร์ก็เช่นกัน 6 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มญาติโยมมาร่วมสวดมนต์กัน มานมัสการกราบไหว้พุทธเจ้า28พระองค์กัน หรือญาติโยมประสงค์ใช้หมอไพศาลศาสตร์นาคใช้พลังจักรวาลรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้ ดึงสิ่งไม่ดีออกให้ก็มากันวันพุธวันเสาร์วันอาทิตย์ญาติโยมตั้งแต่ 9 โมงเช้าเป็นต้นไป วัดเลียบราชบำรุงญาติโยม อยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ ประมาณ3ป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรี 43 รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์ 30 เบอร์ 65 ป505 รถเมล์เบอร์ 18 วัดเลียบราชบำรุงญาติโยมอยู่วงสว่างเลยสี่แยกวงสว่างไปทางจังหวัดนนท์ญาติโยมประมาณ3ป้ายรถเมล์อยู่ซ้ายมือซอยกรุงเทพนนทบุรี 43 รถเมล์ที่ผ่านมีเบอร์ 30 เบอร์ 65 ป505 รถเมล์เบอร์ 18 อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลาย ดวงวิญญาณทั้งหลายในทุกภพภูมิทั่วทุกสารทิศจงมาร่วมอนุโมทนาบุญ ขอบุญกุศลทั้งหมดที่อาตมาภาพได้กระทำแล้วในชาตินี้จงสำเร็จเป็นธรรมทาน อันเป็นทิพย์เป็นอริยทรัพย์นำให้พ้นจากทุกข์ทั้งปวงดังพระนิพพานของพุทธองค์ ขอพระแม่ธรณีองค์เทพทั้งหลายองค์ธรรมทั้งหลายเทวดาทั้งหลายดวงจิตทั้งหลายดวงวิญญาณทั้งหลายจงไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นสูงขึ้น จนกว่าจะถึงความพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ดวงตาแห่งธรรมะบรรลุถึงพระนิพพานตลอดกาลนานเทอญ โอมปฐวีคงคาภุมมะเทวานามามิหังนะมะพะทะ อาตมาภาพขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคน ผู้สนับสนุนบำรุงรายการทุกท่านทุกคนขอเป็นผู้มีสติอันเกิดจากปัญญาแห่งธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ ขอธรรมะอันบริสุทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์และคุณของพระรัตนตรัยจงปกปักคุ้มครองรักษาญาติโยมและเครือญาติบริวารของญาติโยมทุกๆคน ให้หลุดพ้นจากบาปทั้งปวงให้หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงนับตั้งแต่วินาทีนี้จนตลอดไปในทุกภพทุกชาติเถิดพุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพระพุทธเจ้าย่างพระบาทอิติปิโสภควา พรหมจักรวาลปกป้องผองภัยบ้านเรือนมีสุขสำเร็จทุกอย่าง ขอญาติโยมผู้ฟังรายการทุกท่านทุกคนนะมั่งมีสีสุขมั่งมีสีสุขมั่งมีสีสุขเอาไว้พบกับรายการ ธรรมะยาใจได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ เวลาเดียวกันนี้เจริญพร